เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกันเลยนะคะอาจารย์นิ่มค่ะนำเรื่องราวการล่องเรือโบราณสุดชิลแม่น้ำชีชมวิถีชีวิตท้องถิ่นกระเจ้าพร้อมลิ้มรสอาหารพื้นถิ่นแสนอร่อยนะคะที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นิ่มปิติวรรณฝ้ายโคกสูงนะคะสำหรับในช่วงนี้มาพบกับของดีๆที่ชุมชนวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะโดยมีน้องๆยังพการันดูนนะคะจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ทุกท่านคะ การท่องเที่ยวมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การท่องเที่ยวที่ไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรง โดยเฉพาะในเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 28 ล้านคน แม้การท่องเที่ยวจะช่วยในเรื่องเศรษฐกิจ แต่กลับสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ทั้งการเกิดขยะจากการท่องเที่ยวถึง 27.35 ล้านตัน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีสัดส่วนถึง 10% ของการปล่อยทั่วโลก การแก้ไขปัญหานี้คือ การเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวไปสู่การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนและโลคาร์บอน ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากนักท่องเที่ยวในระยะยาว การท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอน มุ่งเน้นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากทุกกิจกรรม โดยเฉพาะการใช้พลังงานทดแทน การลดขยะ และการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ บ้านกระเจ้า ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับการพัฒนาให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วัฒนธรรมแบบโลคาร์บอน โดยมีการนำแนวคิดนี้มาใช้เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนท้องถิ่น ภายใต้คอนเซ็ปต์ ปรับ ลด ชดเชย สำหรับตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนยังคงเชื่อมโยงกับการเกษตร นอกจากนี้ตำบลลำดวนยังเป็นแหล่งผลิตงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่ทรงคุณค่า ทั้งงานจักสานไม้ไผ่ และการทอผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์ ในปีที่ผ่านมาพวกเราทีมยังพการันดูนภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ได้เข้าไปส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมพื้นบ้านจักสานและผ้าทอ จนได้รับรางวัล Best of the Best และสร้างความเปลี่ยนแปลงและผลกระทบเชิงบวกให้กับชุมชน ในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนั่นเองค่ะ ในปีนี้พวกเราได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาต่อยอดชุมชนบ้านกระเจา โดยร่วมมือกับชุมชนในการออกแบบ และพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ zero carbon กิจกรรมต่างๆ เช่น การเดินป่า การปลูกต้นไม้ การทอผ้าไหม การเก็บผักจากสวน และการจักสานไม้ไผ่ ถูกพัฒนาให้เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการชุมชน เพื่อให้การท่องเที่ยวในชุมชนมีความเป็นระบบมากขึ้น รวมถึงการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ที่นำเสนอความงดงาม และความยั่งยืนของชุมชนบ้านกระเจาค่ะ สำหรับแนวคิดในการพัฒนาโครงการนี้นะคะ เราได้ขับเคลื่อนภายใต้ PKRDS หรือพการันดูนโมเดล ในการขับเคลื่อนได้แก่ 1. การมีส่วนร่วมของชุมชน Participation เริ่มตั้งแต่การศึกษาความต้องการ การวางแผนร่วมกัน ร่วมปฏิบัติและร่วมประเมินผลด้วยกันค่ะ 2. นะคะ คือการพัฒนาองค์ความรู้ knowledge เป็นการแลกเปลี่ยนและพัฒนาองค์ความรู้ร่วมกันระหว่างนักศึกษาและชุมชน 3. ความรับผิดชอบต่อสังคม responsibility สร้างจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม 4. การพัฒนาผลิตภัณฑ์และกิจกรรม development มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์และกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน 5. การสร้างความยั่งยืน sustainability ให้ชุมชน ด้วยรูปแบบการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับโรดแมปในการทำงานนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ ในระยะแรกนะคะ ช่วงวางแผนและพัฒนา มีการวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน ออกแบบและพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนแบบ low carbon ระบบบริหารจัดการ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ แผ่นพับ เว็บไซต์ ระบบแชทบอท กลุ่มมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ออกแบบแผนที่เส้นทางการท่องเที่ยว และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังรวมถึงการจัดทำมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย และมาตรฐานชาค่ะ ในระยะที่ 2 นะคะ ช่วงทดลองและปรับปรุง เราได้ทดลองกิจกรรมกับกลุ่มนักท่องเที่ยวเล็กๆ ประเมินผลและปรับปรุง อีกทั้งเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ 3 นะคะ ช่วงขยายผลและสรุปโครงการ ขยายผลกิจกรรมการท่องเที่ยวไปยังกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้น สรุปผลการดำเนินงาน และวางแผนต่อยอดกิจกรรมให้ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ค่ะ และสำหรับทีมของพวกเรานะคะ มีผลผลิตจากการพัฒนาดังนี้ค่ะ เกิดโปรแกรมการท่องเที่ยว2โปรแกรม One Day Trip และ Two Day Trip ค่ะ โดย One Day Trip นะคะจะมีราคาขายอยู่ที่ราคา 690 บาท ซึ่งมีต้นทุนอยู่ที่ 335 บาท และกำไร 355 บาท คิดเป็น 51% ค่ะ และสำหรับผลผลิตนะคะ เกิดเส้นทางการท่องเที่ยวจำนวน 4 เส้นทางค่ะ กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวใหม่จำนวน 7 กิจกรรม เกิดเครือข่ายยุวมัคคุเทศก์2เครือข่ายได้แก่โรงเรียนลำดวนพิทยาคม และโรงเรียนแสลงพันธ์บ้านกระเจ้าค่ะ 4 นะคะ เกิดอาชีพใหม่จากการพัฒนาการท่องเที่ยว ได้แก่กลุ่มพายเรือ 2 นะคะ กลุ่มมัคคุเทศก์นำเที่ยว 3 กลุ่มทำอาหาร 4 กลุ่มโฮมสเตย์ 5 กลุ่มนักดนตรีกันตรึมค่ะ จากช่วงที่ผ่านมาเราได้ประเมินศักยภาพของโปรแกรมท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนของเรานะคะ ได้แก่กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมากที่สุด คือล่องเรือโบราณ ทำหมี่ยำ เดินป่าเส้นทางธรรมชาติค่ะ จากการเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์นะคะ เราได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ และบริษัททัวร์ค่ะ สำหรับผลลัพธ์ของโครงการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวบ้านกระเจานี้นะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนเท่านั้น แต่ยังสร้างผลกระทบเชิงบวกอีกหลายมิติค่ะ ค่ะและมิติด้านเศรษฐกิจนะคะ ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฝากสูงถึง 85% และการบริการการท่องเที่ยวอีก 35% ค่ะ เกิดการจ้างงานในชุมชนไม่น้อยกว่า 50 ครัวเรือน ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์มากกว่า 300 ครัวเรือนค่ะ 2 นะคะ มิติด้านสังคม ชุมชนบ้านกระเจาได้รับการพัฒนาและคัดเลือกเป็นชุมชนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของนครชัยบุรินทร์จากการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ 3 นะคะ มิติด้านสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอน ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และรักษาทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน และสำหรับโครงการในครั้งนี้สำเร็จมาได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ ทุกท่านคะการท่องเที่ยวแบบ zero carbon คือก้าวสำคัญสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการเดินทางที่ไม่เพียงแต่เคารพธรรมชาติ แต่ยังช่วยลดรอยเท้าคาร์บอน เสริมสร้างเศรษฐกิจในท้องถิ่น และสนับสนุนวิถีชีวิตที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่สะอาดและยั่งยืนสำหรับทุกคนค่ะ โฮมสเตย์บ้านกระเจา ผ้าไหมเก่าหลากหลายสี มียำรสชาติดี เปรมปรีเสียงกันตรึมโบราณ ฟังตำนานลำน้ำชี จักสานก็มากมี สร้างวิถี zero carbon ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือผลงานของน้องๆทีมยังพการันดูนจากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีการบูรณาการหลายๆสาขานะคะ ได้แก่สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการสื่อสารมวลชน และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ โดยน้องๆทีมยังพการันดูนนะคะ ได้ลงพื้นที่ที่ชุมชนบ้านกระเจา ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ช่วยกันพัฒนาส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวภายในตำบลลำดวน ที่พักโฮมสเตย์ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ แฟนเพจ Facebook เว็บไซต์ แล้วก็แชทบอทต่างๆค่ะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยก็ได้นะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจหรือต้องการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ภายในตำบลลำดวนของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจลำดวนพการันดูน หรือว่าเบอร์อาจารย์นิ่มได้เลยค่ะ 0810640553 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์นิ่มต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสก็เชิญชวนไปเที่ยวกันนะคะไปลองล่องเรือโบราณที่แม่น้ำชีเห็นภาพแล้วโอ้โหน่าล่องมากทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังสำหรับท่านที่ชมผ่านทางเฟซบุ๊กในท่านจะมองเห็นภาพที่โอ้โหสดชื่นนะคะไม่คิดว่าบ้านเราก็จะมีอะไรที่สวยๆทางธรรมชาติแบบนี้นะก็ไปเที่ยวกันได้นะคะที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังค่ะ ทีมยังพการันดูเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังมีอาจารย์นุดร.วิษณุปัญญายงมีอาจารย์นิ่มอาจารย์ปิติวรรณไฟโคกสูงแล้วก็ดร.ปัทมวดีวงเกิดเป็นที่ปรึกษาของโครงการของทีมนี้นะคะทีมยังพการันดูเนี่ยเขา นำเสนอการพัฒนาชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมโลคาร์บอนชุมชนกระเจ้าตำบลลำดวนนี่แหละค่ะแล้วเขาก็คว้า รางวัลมานะคะเป็นหนึ่งใน12ทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบระดับประเทศในการแข่งขันเป็น Best of the Best ออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปีนี้ด้วยนะคะน้องๆเก่งมากเดี๋ยวเราลุ้นนะคะว่าจะคว้ารางวัลชนะเลิศในระดับประเทศมาไหม